เราก็มาอยู่ที่นี่แล้วดรีมเวิลด์ เป็นความใฝ่ฝันของเด็กๆที่หลายคนอยากจะมาเที่ยวแน่ๆเลย ตามมาตามมา
ตัดภาพมาที่ผู้ชายของดิฉันค่ะ อะไรก่อน เดินมาอยู่ดีๆ มีชาวต่างชาติมาขอให้ถ่ายรูปให้
ระหว่างฉันกับผี ระหว่างฉันกับผีอันไหนจะน่ากลัวกว่ากันเดี๋ยวเราไปดูกัน อุ๊ย กล้ากันนะเลยไม่เอา
แมตช์แรกก็เข้าไปเลยจ้ะแม่ ก็จะได้ยินเสียงแบบตะโกนโหวกเหวกโวยวายนิดนึงนะคะ มีความแบบกล้ากลัวอะไรแบบนี้นะคะ ก็ไปกับเพื่อนชายนะคะ ผู้ชายของดิฉันนั่นเองนะ บอกได้เลยค่ะว่าบรรยากาศข้างในมันจะ เย็นๆค่ะ แล้วก็หนาวๆร้อนๆร้อนๆแบบมันเก่าๆอ่ะเธอ ฉันก็กลัว ฉันก็ หลับตาบ้างแหละ ก็พยายามไปนะคะ ตามคลิปเลยจ้ะ จริงๆในคลิปเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบชุลมุนวุ่นวายมากเลยนะ อันนี้พยายามที่จะแบบสโลว์ให้ดูนะคะว่าแบบประมาณนี้ ก็วิ่งค่ะกระเทยก็วิ่งกันมาค่ะ นะ เอาจริงๆนะเธอในคลิปเนี่ยพอมาย้อนกลับมาดูฉันก็สงสารเพื่อนชายฉันเหลือเกิน ฉันแบบฉันกอดรัดฟัดเหวี่ยงอะไรกับเธอขนาดนั้น แต่มันก็คือมันน่าหวาดเสียวไงเธอเราต้องเดินด้วยขาของเราเองอะไรอย่างนี้เธอมันก็น่ากลัวแอบน่ากลัวแล้วก็ มันมีเครื่องที่แบบฉูดฉีบฉุบฉีบนะคะในที่สุดเราก็พ้นออกมาได้ค่ะ สภาพ
เชลเชลเอว
ยังค่ะ ยังไม่วายค่ะ อีเพื่อนชายของฉันก็บังคับค่ะ ให้ไปเล่นเครื่องเล่นอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมาย ทั้งทอร์นาโดรถไฟเหาะรถไฟตีลังกา แล้วก็มีไวกิ้งอีกสุดท้ายก็คือไวกิ้งเนี่ยไป2รอบ เดี๋ยวรอดูคลิปแล้วกัน รู้สึกว่ามันไปไม่ไหวแล้วมันไปไม่ได้แล้วอ่ะอันนี้เป็นเฮอริเคนก็ปล่อยนางกันไป2คนกับนางอ่ะให้นางไปตีลังกา อันนี้เป็นเฮอริเคนเนาะโอ้โห นี่ค่ะ นางอยู่2คนโชว์ส่งนิ้วยังโชว์2นิ้วจ้ะแม่เออไปได้ อ่ะตามคลิปเลยจ้ะเธอ หลังจากเสร็จที่เฮอริเคนก็มาต่อที่ไวกิ้ง อีคนพากย์มันพากย์มันมากเลยเธอ แต่รู้สึกไปดูหันไปดูอีคนที่มันนั่งอยู่ในเรือไวกิ้ง มันเสียวนะ ซึ่งฉันน่ะเคยนั่งในจุดจุดนั้นมาก่อน ในสมัยเด็กๆ ซึ่งตอนเด็กอะจินตนาการมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ และความเสียวมันอาจจะน้อยกว่านี้ไง แต่พอมันมาอายุเยอะขึ้นเนี่ย แล้วจะไปเล่นเนี่ย อายุ 30เลยไหมไปเล่นเครื่องเล่นอย่างนี้อยู่คืออะไร คืองงอ่ะก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาจ้ะชู3นิ้วไปด้วยอะชนะเลิศโอเค โอเคแปลว่าไหวอยู่ อ่ะไหวก็ไหว หลังจากจุดๆนั้นก็คงจะต้องจบสิ้นกันทีกับเครื่องเล่นอะไรต่างๆ พวกนี้ เพราะว่ามันได้หมดเวลาในการทำการแสดงแล้วจ้ะแก๊งโกโกวาเห็นตั้งแต่ตอนที่เดินเข้ามาตั้งแต่ตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นคนที่แบบมาเดินเที่ยวเปล่าเป็นทีมงานของที่นี่เอง โอเค ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะก็จะพามาถึงจุดนี้ไม่ง่ายค่ะ กดติดตามกันด้วยค่ะ
แก๊งโกโกวา